สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มี รถตักยอดฮิตนะครับ KOAMTSU นะครับ WA 380 รุ่น 7 นะครับ ขนาดตักก็ 3.5 คิวนะครับ คันนี้ปี 2014 นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ยางนี่ก็เดิมๆมาจากญี่ปุ่นนะครับ บิสโตนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้มีแบบเก็บงานอะไรเลยนะครับ เครื่องยนต์ 6D107 นะครับ คอมมอนเรล 6 สูบ ของ KOAMTSU นะครับ รุ่นนี้ก็จะ รักโลกนะครับ สิ่งที่อัปเกรดจากรุ่น 6 ก็คือนี่ครับมีพวก กล้องหลังนะครับ จอสีเดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ เนี่ยยางสภาพดีเลยนะครับ4เส้นนะครับ คุ้มๆเลยครับ สวยครับเนียนกริบ ลมหลังก็เป็น ระบบ ใช้ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ รุ่นใหม่ๆแล้วจะไม่ได้ใช้สายพานเครื่องดึง ตัวพัดลมระบายความร้อนไฮดรอลิกอะไรพวกนี้ครับ เพราะนะ พัดลมระบายความร้อนหม้อน้ำนะครับ ลูกกี่แขนอะไรยังเนียนเลยครับ กระทะล้อ ภายในสวยครับ ถ้าเทียบ มันพัฒนาขึ้นเยอะนะครับจากรุ่น 6 นะครับ จอสีกล้องหลังนะครับพวกนี้ ยังไงถ้าสนใจก็ มาลองขับลองเทสได้นะครับ ทักเข้ามานะครับ มีรูปภาพมีคลิปเพิ่มเติมอีกนะครับ ขอบคุณครับ